นิยายเสียง แนวแฟนตาซี เรื่อง มณีหิมพานต์ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่หก ตอน น้ำตกสายรุ้งโยธินกับกนกพรยังไม่ละความพยายามที่จะสร้างความร้าวฉานให้ธีราและการบูร หลังจากวางแผนชั่วร้ายคู่หนึ่ง เขาจึงบอกให้กนกพรเข้าไปในบ้านพักก่อน ไอ้ธีรา งานนี้จบแน่ <laughs> ชายชั่วมองธีราด้วยสายตามุ่งร้ายและถือโอกาสเข้าไปหาเขาที่ยังคงก้มเก็บใบไม้แห้ง แล้วโยนลงไปในถังขยะ คุณธีรา ขยันจังนะครับ ผมจะช่วยเก็บนะ หนุ่มเจ้าเล่ห์ก้มเก็บใบไม้แห้งที่ตกตามพื้น แล้วทำเหมือนธีราทุกอย่าง ก้มก้มเงยเงยหลายครั้ง ซึ่งฝืนความรู้สึกจนยืดตัวตรง แล้วบิดเอวไปมา ขอบคุณมากครับ คุณโยธินคงเมื่อยแล้วสิ ไม่ได้เมื่อยหรอกครับ แต่ปวดเอวเท่านั้นเอง อ้อ ไปทางโน้นดีกว่าไหม ผมเห็นใบไม้แห้ง เยอะเลย โยธินเริ่มแผนชั่ว โดยอ้างว่ามีใบไม้แห้งเยอะ แล้วเดินนำหน้าไป ธีราไม่ได้เอะใจ จึงเดินตามและเก็บใบไม้ให้อยู่เป็นที่เป็นทาง ตรงนี้ใบไม้เยอะจริงๆด้วยสิครับ นั่นสิ แม้แต่อากาศอย่างนี้ ผมอยากดื่มอะไรเย็นๆเสียแล้วสิ ผมจะไปหามาให้นะครับ ครับ ขอบคุณมาก ธีรายิ้มด้วยความจริงใจ โดยไม่เห็นสายตาวาววับจากคนชั่วที่จ้องทำร้ายเขาตลอดเวลา คล้อยหลังโยธินไม่นาน ธีราสะดุ้งกับเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังออกมาจากบ้านพักของกนกพร อ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ เสียงคุณนกนี่ ชายหนุ่มตกใจเมื่อได้ยินเสียงร้องของกนกพรเธอร้องด้วยความกลัวเขาคิดว่าเธอคงต้องการความช่วยเหลือจึงวิ่งเข้าไปที่บ้านหลังน้อยเมื่อเปิดประตูเข้าไปเห็นกนกพรนอนกลิ้งอยู่กับพื้นใบหน้าเหยเกคุณธีราช่วยด้วยคุณนกเป็นอะไรครับ เขาถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นหญิงสาวแสดงออกให้รู้ว่าเจ็บปวดมากโดยเฉพาะริมฝีปากสั่นระริกนกเป็นตะคริวที่ขาค่ะเป็นเยอะมากปวดปวดมากด้วยโอ๊ยช่วยด้วย เธอขยับร่างไปมาแล้วยื่นมือทั้งสองข้างขึ้นธีราจึงโน้มตัวลงไปทำท่าจะดึงเธอขึ้นมาแล้วกลับเสียหลักเมื่อเธอรวบร่างบึกบึนลงไปและทับลงบนตัวเธออุ๊คุณนกช่วยด้วยค่ะนกกลัวค่ะนอกจากเสียงร้องกระเส่าหญิงสาวยังจูบที่แก้มและปากเขาหลายครั้งสลับกับร้องโอดโอยขยับตัวให้ร่างเสียดสีไปมาคุณปล่อยผมเถอะครับไม่ค่ะนกกลัวช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ นอกจากจะไม่ปล่อยแล้ว กนกพรยังกอดเขาแน่นยิ่งกว่าเดิมและร้องขอความช่วยเหลือสลับกับเสียงหายใจกระเส่า คุณการบูลมองหาใครครับ โยธินเห็นการบูลชะเง้อลงจากบ้านเหมือนหาใครบางคน เธอหันมามองเขาก่อนจะยิ้มบางๆคุณธีราค่ะเมื่อครู่คุณลุงนาฏเรียกหาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อ๋อผมเห็นคุณธีราเข้าไปในบ้านคุณนกครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าเห็นมีท่าทางแปลกๆเมื่อได้โอกาสโยธินรีบใส่ไฟลูกชายเจ้าของบ้านซึ่งก็ได้ผล การบูลหน้าซีดเดาว่าคงมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น แปลกยังไงคะ คุณธีรามองซ้ายมองขวาเขาเปิดประตูบ้านคุณนกเข้าไป แล้วก็ปิดคุณไปเรียกดูสิครับ ไม่ดีกว่าค่ะปล่อยเขาเถอะ แล้วที่คุณลุงนาฏเรียกล่ะครับเดี๋ยวเขาก็คงขึ้นมาเองขอตัวค่ะ หญิงสาวตัดบทด้วยเสียงสั่นใบหน้าเศร้า รับรู้ถึงความเจ็บปวดเพราะคิดว่าธีราคงมีอะไรกับสาวใจกล้าคนนั้น โยธินหัวเราะชอบใจที่ทำให้เธอเข้าใจธีราผิดคิดว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกนกพรจากนี้ไปเขาจะต้องเดินหน้าจีบเธออย่างเต็มที่ก่อนที่การบูลจะเข้าไปช่วยงานครัวธีราขึ้นบันไดแล้วเรียกคนทั้งสองคุณโยธินคุณการบูล หญิงสาวชะงักหันกลับมามองด้วยความไม่พอใจ มาแล้วหรือคะธุระเสร็จแล้วหรือ นับว่าเป็นคำถามที่สร้างความงุนงงแก่ชายหนุ่มเป็นอย่างยิ่ง เออผมไม่ได้ทำอะไรนี่ครับ คุณทำอะไรก็รู้อยู่ ฉันไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ คุณโยธินคะ ไปช่วยงานในครัวไหมคะ จู่ๆหญิงสาวพูดเสียงหวานกับโยธินที่ยิ้มด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าทำให้เธอไม่สนใจธีรา ดีครับ ผมก็อยากทำงานครัวเหมือนกัน เผื่อว่าแต่งงานไปจะได้ช่วยที่รักบ้าง เขาพูดหวานและมองเธออย่างมีความหมาย ธีราใจไม่ดี กลัวการบูรจะใจอ่อนกับลูกตื้อของเพื่อนเขา แม้โยธินเป็นเพื่อน แต่เขาก็ไม่ชอบที่มาจีบการบูรเหมือนไม่ให้เกียรติทั้งที่รู้ว่าเขามีใจกับเธอ ตามมาค่ะ ผมช่วยด้วยครับ ธีราไม่ยอมขอตามไปบ้าง การบูรหันมามอง เธอทำท่าไม่พอใจ ไม่ต้องค่ะ ในครัวคนเยอะแล้ว คุณไปหาคุณลุงหน้าเถอะ ท่านเรียกหาคุณ ไปค่ะคุณโยธิน หญิงสาวผายมือเป็นการเชิญให้โยธินเข้าไปในครัว และแสดงความหวานออกมาเป็นการประชดธีรา จนเขาเจ็บปวดกลางใจ เธอทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ หลังจากการบูรเข้ามาในห้องก็ชะงัก เมื่อนพรัตน์ต่อว่า โดยที่เธอยังไม่รู้ว่าทำอะไรผิด รัฐ เราทำอะไร แหม อย่าทำเป็นไม่รู้เลยนะ ทำหน้าแบ๊วอีก คืองี้ เธอแสดงความสนิทสนมกับคุณโยธิน แบบนั้นมันไม่งามเลยนะ คราวนี้สาวสวยถึงกับยิ้ม เพราะเข้าใจคำพูดของเพื่อนเป็นอย่างดี อ๋อ เรื่องนั้นเอง แหม เราเห็นเขาเหงาๆ ก็เลยชวนให้มาในครัวเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกนะ คิดว่าจะประชดใครบางคนซะอีก ประชด หมายความว่าไงจ๊ะ แม่คุณ เธอประชดคุณธีราหรือเปล่า เห็นทำท่าหมางเมินต่อกันอย่างนั้นน่ะ หญิงสาวสะดุ้งเมื่อการคาดคั้นของเพื่อนรักถูกต้อง แต่ก็แกล้งทำหน้าเหลือหลา เราจะทำอย่างนั้นทำไมเล่าโธ่ เธอไม่ชอบยายนกนี่ ที่ยั่วคุณธีราไงล่ะ นี่อย่าปฏิเสธเลยนะ เราคบกันมานาน เรารู้ว่าเธอเป็นคนยังไง แต่ขอบอกเลยนะ อย่าใส่ใจผู้หญิงคนนั้น เราไม่แคร์ว่าคุณธีราจะคิดยังไง เราไม่เคยคิดอะไรกับผู้ชายสองคนนี่เลยนะ เรื่องคุณโยธินก็เหมือนกัน เราแค่สนุกสนุกเท่านั้นเอง ไม่ว่าเธอจะยอมรับหรือว่าปฏิเสธ เรื่องคุณธีลา แต่เธอไม่ควรสนิทกับคุณโยธินมากขนาดนั้น เพราะมันไม่งาม การบุญเงียบไม่พูดอะไร นอกจากล้มตัวนอน แล้วห่มผ้าให้ความอบอุ่นแก่ตัวเอง ท่ามกลางอากาศค่อนข้างเย็น พนารัตน์หันมามองแล้วค้อนน้อยๆด้วยความหมั่นไส้ รุ่งเช้า ธีราพาทุกคนเข้าไปในป่าอีกครั้ง จุดหมายปลายทางคือน้ำตกสายรุ้ง การบูรแต่งตัวทะมัดทะแมง มีเป้สะพายข้างหลังสำหรับใส่อาหาร ขนม และข้าวของจำเป็นในการดำรงชีวิตในป่า รวมทั้งมีดสปริง การเดินทางในครั้งนี้จะต้องผ่านหมู่บ้านของเชิด พี่เชิดไม่อยู่จ้ะ เข้าไปซื้อของในเมือง ขากลับคงแวะเอาของไปให้คุณนาฏ มะแม่ซึ่งเป็นเมียของเชิด บอกแก่ทุกคน ผมจะไปเที่ยวน้ำตกสายรุ้งครับ สวัสดีครับแม่อุ้ย ชายหนุ่มยกมือไหว้ แม่อุ้ยคำเอ้ย ที่ยังคงยืนถือไม้เท้า อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สายตาฝ้าฟางของหญิงชรามองการบูรด้วยความเป็นห่วง สวัสดีค่ะแม่อุ้ย การบูรยกมือไหว้หญิงชราและก็เห็นปากที่มีรอยจีบย่นยับยิ้มให้ โชคดีมีชัย เธอนะแม่หนู หลังจากนั้น หญิงสาวเดินตามหลังธีลาไปอย่างเงียบๆ แม่อุ้ยคำเอ้ยสบตากับกนกพรนิ่งๆ แต่หญิงสาวสะบัดหน้าใส่ แม่อุ้ยคำเอ้ยยิ้มน้อยๆ ท่านวางเฉยต่อการกระทำของสาวสวยที่ไร้ความเคารพ และท่านสวดคาถาเป็นภาษาแปลกๆ เพื่อให้การบูรปลอดภัย การท่องป่าเพื่อสู่น้ำตกสายรุ้งเต็มไปด้วยความยากลำบากตามทางมีแต่ขวากหนามเพราะต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าลึก โอ๊ย เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ หนามก็เยอะ ใบไม้ก็คม บาดเนื้อตัวจนแสบไปหมดแล้ว ว้าย ยุงอะไรเนี่ย ตัวใหญ่ยังกับแมลงวัน ฉันจะเป็นไข้ป่าไหมเนี่ย กนกพรบ่นอย่างหัวเสียกับอุปสรรคในการเดินทาง แล้วเกาเนื้อตัวไปมา ทุกคนมองด้วยความรำคาญกับความเรื่องมากของเธอ เรามาเที่ยวป่าไม่ใช่เดินห้างนะจ๊ะ จะได้มีแต่ความสะดวกสบายน่ะ พนารัตน์กล่าวด้วยเสียงไม่ชอบใจนัก แล้วก็เห็นกนกพรค้อนจนหน้าสะบัด มันเหนื่อยมาก แล้วก็คัน แสบตัวมากด้วย เธอก็รู้ว่าการเดินป่าจะต้องแต่งตัวให้รัดกุม แต่เธอสวมเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นอย่างนั้น มันจะป้องกันอะไรได้ล่ะ อ้าว ฉันคิดว่ามันจะต้องร้อน ก็เลยแต่งตัวแบบนี้สิ ว้าย ใบหญ้าอะไรเนี่ย คมจัง บาดเนื้อฉันแทบขาด คุณธีราขาดูสิคะ เลือดออกซิบๆเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นบาดทะยักไหม หญิงสาวอ้อนธีราที่เดินอยู่ข้างหน้า เขาหันมามอง แล้วส่งกระดาษทิชชู่ให้ไปซับเลือดเอง นพคุณหัวเราะเบาๆ หัวเราะอะไรคะ หญิงสาวเจ้าอารมณ์ ถามนพคุณด้วยเสียงขุ่นๆ ผมแค่ขำกระรอกตัวนั้น มันไต่กิ่งไม้แล้วพลาดเกือบตกลงมา คุณครับ เดินให้เร็วๆหน่อยสิ ดูคุณการบูลนั่น เดินเร็วมาก โอ้ คุณการบูลครับ ช้าๆหน่อย เดี๋ยวก็ได้หลงทางกันหรอก โยธินตะโกนป้องปากเมื่อเห็นการบูลเดินแซงหน้าธีรา โดยไม่รอให้เขาเป็นผู้นำ ไม่หลงหรอกค่ะ ฉันเดินตามทางน่ะ ถ้าอย่างนั้น รอผมด้วยครับ ชายหนุ่มมีแผนที่จะทำคะแนนเพิ่ม หลังจากเมื่อวานคิดว่าเธอมีใจให้บ้างแล้ว จึงเดินเร็วกว่าเดิม จนแซงธีรา ผมเป็นห่วงคุณนะ กลัวหลงป่า อย่ามองอย่างนั้นสิครับ ผมรู้ว่าคุณเก่ง แน่ กล้วยไม้สวยมาก เดี๋ยวผมจะเก็บให้นะครับ ชายหนุ่มเห็นดอกกล้วยไม้สีสวย เกาะอยู่บนต้นไม้ข้างทาง จึงอาสาที่จะเก็บมาให้ โดยไม่เห็นว่าเธอทำหน้าไม่พอใจ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ต้องลำบากก็ได้ ไม่ลำบากหรอกครับ ผมยินดีมาก รอแป๊บเดียว โยธินทำตัว เป็นชายหนุ่มผู้มีน้ำใจงาม แวะข้างทาง แล้วเก็บดอกกล้วยไม้มาให้การบูล และเธอก็ถือติดมือไปด้วย เขายิ้มด้วยความดีใจ แต่แล้วทุกคนก็ตกใจเมื่อเห็นการบูลเดินเร็วกว่าเดิม ทีลาเห็นท่าไม่ดี จึงตะโกนเสียงดัง ช้าๆก็ได้ครับคุณการบูล หญิงสาวหันมามอง พลางนึกถึงเรื่องที่โยธินเล่าให้ฟังว่า ธีราเข้าไปในบ้านพักของกนกพร แล้วปิดประตู เธอเกิดความขุ่นเคือง จึงไม่สนใจคำเตือน และเร่งความเร็วกว่าเดิม ไม่ต้องห่วงเราหรอก ห่วงยายนกนั่นเหอะ เราจะหลงได้ไงทางเล็กๆอย่างนี้ ไม่เห็นจะมีทางแยกตรงไหนเลย ประสาท หญิงสาวไม่ใส่ใจต่อคำเตือนของเขา เธอเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ จนกระทั่งห่างจากทุกคน ธีราเห็นดังนั้นวิ่งตามไปด้วยความเป็นห่วง คุณการบูรรอผมก่อนเถอะครับ อย่าเดินเร็ว ในป่ามีแต่อันตราย ชายหนุ่มวิ่งไปข้างหน้าด้วยความยากลำบาก เพราะกลัวการบูรจะได้รับอันตราย ซึ่งมีอยู่รอบด้าน โยธินกลัวว่าหนุ่มสาวทั้งสองจะอยู่ด้วยกันจึงกระซิบกระซาบกับกนกพร คุณนกอยากให้สองคนนั่นอยู่ด้วยกันไหมล่ะ ไม่ ฉันจะให้เขาแตกกัน ดี ถ้าอย่างนั้นคุณก็แกล้งทำเป็นล้ม แล้วเท้าแพลง เรียกให้คุณธีรามาช่วยสิ ได้สิ เขาจะต้องสนใจฉันคนเดียว โอ้ย คุณธีรา ช่วยนกด้วยค่ะ โอ้ย หญิงสาวแกล้งสะดุดพื้นแล้วล้ม แทนที่จะเรียกให้ผู้ชายคนอื่นมาช่วย กลับขอความช่วยเหลือจากธีรา อ้าว คุณนกเป็นอะไรครับ นกสะดุดพื้นแล้วล้มค่ะ เท้าคงแพลง ช่วยด้วยค่ะ ชายหนุ่มจึงย้อนกลับมาดูกนกพรด้วยความเป็นห่วง พนารัตน์สบตากับนพคุณแล้วยิ้มหยันด้วยความเกลียดชัง